ปูตินจับเจ้าหน้าที่ข่าวกรองยูเครนซุ่มยกพลไครเมียสะพัดเป็นบิ๊กทหารคนดังเทียบส่งโดรนโจมตีครั้งใหญ่ถูกถล่มเรียบ สามสิบเอ็ด ลำจากที่มีรายงานถึงการพยายามก่อวินาศกรรมบริเวณแหลมไครเมียอยู่บ่อยครั้งซึ่งปฏิบัติการโดยกองกำลังผสมยูเครนก่อนที่จะถูกฝ่ายรัสเซียตอบโต้หลายครั้งเช่นกันล่าสุดมีความเคลื่อนไหวในบริเวณดังกล่าวอีกครั้งทั้งนี้รายงานดังกล่าวค่ะถูกเปิดเผยโดยเว็บไซต์ Top War ที่ได้มีการออกมาเผยแพร่ข้อมูลไว้อย่างต่อเนื่องซึ่งได้ระบุว่าเจ้าหน้าที่ข่าวกรองยูเครนที่ถูกกองทัพรัสเซียจับเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มยกพลขึ้นบกของหน่วยข่าวกรองหลักของกระทรวงกลาโหมของยูเครนอาจไม่ใช่ทหารกองกำลังพิเศษธรรมดาแต่เป็นเจ้าหน้าที่อาชีพและมีชื่อที่แตกต่างไปจากเดิมจากการต่อสู้กันกับกลุ่มลาดตระเวนยูเครนที่พยายามจะขึ้นฝั่งบนชายฝั่งไครเมียทหาร จี ยู อาร์ ถูกจับโดยแนะนำตัวเองว่าเป็นพลเอกอเล็กซานเดอร์ลูบาสที่เกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด มีแหล่งข่าวหลายแห่งและแม้แต่สื่อยูเครนก็เขียนเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วก็ยังสงสัยในเรื่องนี้ตามรายงานบางฉบับในความเป็นจริงไม่ใช่เรื่องส่วนตัวแต่เป็นเจ้าหน้าที่อาชีพอเล็กซานเดอร์ลูบาสคนหนึ่งซึ่งก็เป็นพันโทของกองทัพยูเครนซึ่งอาจถูกจับโดยรัสเซียในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ลูบาสได้รับรางวัล Order of People's Hero แห่งยูเครนนอกจากนี้ในปี สองพันสิบสี่ เขาได้มีการก่อตั้งกองพันทหารราบที่ใช้เครื่องยนต์แยกที่ สามสิบเจ็ด ในภูมิภาคซาโปริเซียกลายเป็นผู้บัญชาการคนแรกที่มีสัญลักษณ์เรียกโซโบลสื่อยูเครนรายงานว่าเมื่อมองจากสายตาแล้วพันโทลูบาสดูเหมือน Private Kilbas ที่เคยถูกจับได้จริงๆ อย่างไรก็ตามยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของยูเครนผู้โด่งดังที่ถูกจับกุมคณะกรรมการข่าวกรองหลักของกระทรวงกลาโหมของยูเครนยังไม่ยอมรับความจริงที่ว่ากองกำลังพิเศษถูกกองทัพรัสเซียยึดครองท้ายที่สุดแล้วข้อมูลดังกล่าวอาจไม่ส่งผลดีที่สุดต่อภาพลักษณ์ของวีรบุรุษผู้กล้าจากสำนักงานของพลโทคิริลบูดานอฟนอกจากนี้ในเว็บไซต์ Top War ยังมีการเปิดเผยข้อมูลต่อมาถึงการโจมตีบริเวณไครเมียว่ากระทรวงกลาโหมของรัสเซียได้ประกาศถึงรัฐบาลเคียฟที่มีการจะส่งโดรนโจมตีจำนวนมากกว่า สามสิบ ลำในคืนวันอังคารถึงวันพุธด้วยโดรนโจมตีครั้งใหญ่ที่สุดในดินแดนรัสเซียพยายามที่จะลงจอดก่อวินาศกรรมในไครเมีย ในคืนวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศัตรูโจมตี สาม ภูมิภาคของรัสเซีย โดรนยูเครน สามสิบเอ็ด ลำถูกทำลายโดยระบบป้องกันภัยทางอากาศเหนือดินแดนของภูมิภาคเบลโกรอด บาริอัน และเคิร์ส บางส่วนถูกยิงตกโดยระบบต่อต้านอากาศยาน บางส่วนถูกสกัดโดยระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์แหลมไครเมียก็ถูกโจมตีเช่นกันทุกอย่างเริ่มต้นขึ้นเมื่อคืนก่อน เมื่อระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียสกัดโดรนของยูเครนในพื้นที่เซวาโทพอลและขีปนาวุธต่อต้านเรือของเนปจูนนอกชายฝั่งคาบสมุทรเหนือส่วนตะวันตกเฉียงใต้ของทะเลดำ อย่างไรก็ตามความพยายามที่จะลงจอดวินาศกรรมในพื้นที่แหลม ทาคานกุตเรือความเร็วสูงและเจ็ตสกีที่เคลื่อนตัวไปยังชายฝั่งไครเมียถูกค้นพบโดยเครื่องบินทหารเรือการบินกองเรือทะเลดำเมื่อมีการพิจารณาจากรายงานของทหารแล้วมันเป็นไปไม่ได้แต่ความพยายามในการลงจอดก็หยุดลงในส่วนตะวันตกเฉียงเหนือของทะเลดำการกระทำของเครื่องบินของกองกำลังการบินและอวกาศรัสเซียหยุดความพยายามที่จะเจาะเข้าไปในเขตของแหลมไครเมียโดยกลุ่มกองทัพยูเครนที่เดินทางในทิศทางของแหลมทาคานกุตบนเรือความเร็วสูงหนึ่งลำและเจ็ตสกีสามลำ